คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นร้อนนะคะที่หลายๆคนเนี่ยต่างติดตามกันเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากที่ว่านะคะทางด้านสาวโยเกิร์ตอดีตภรรยาของพิธีกรชื่อดังอย่างพีเคปิยวัฒน์ได้มีการออกมาเปิดใจครั้งแรกนะคะถึงปมที่สาวมีเรียนแฟนสาวคนใหม่ของพีเคนะคะได้ออกมาโพสต์พร้อมฟาดหลักฐานเด็ดแบบรัวๆถึงความผิดปกติของบัญชีการเงินฝ่ายชายนะคะที่เงินสิบกว่าล้านเนี่ยหายไปในสองปีกระทั่งสาวโยเกิร์ตเนี่ยเธอก็ได้มีการนะคะออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ค่ะทางด้านฝั่งนะคะของ พีเคปิยวัฒน์เองเจ้าตัวก็ได้มีการออกงานอีเวนต์นะคะครั้งแรกในฐานะพิธีกรนะคะบนเวทีประกวด Miss International Queen ค่ะนางงามสาวทานระดับโลกนะคะรอบชุดประจำชาติที่ เอ็มสเฟียร์ค่ะโดยมีคุณจ๋านะคะภรรยาของอั๋นภูวนาถเนี่ยเป็นแม่งานโดยการออกงานครั้งแรกของ พีเคในวันนี้นะคะหลังจากเจอกระแสดราม่าเนี่ยก็คือว่าทางด้านของ พีเควันนี้ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเจ้าตัวมาซ้อมบทหน้าเซตสักเท่าไหร่แต่วันนี้เจ้าตัวนะคะมีมาซ้อมบทมีความกระตือรือร้นตั้งใจมากนะคะที่ได้กลับมาทำหน้าที่พิธีกรและวันนี้ก็ดูสีหน้าของเจ้าตัวเนี่ยไม่สดใสสักเท่าไหร่หลังเจอกระแสดราม่าซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ออกงานนะคะทางด้านของ พีเคเองเนี่ยยังมีความรู้สึกหนักหน่วงค่ะกับดราม่าที่เกิดขึ้นหน้างานเนี่ยสีหน้าแววตามีหลายเรื่องนะคะให้ดูเหมือนเจ้าตัวเนี่ยยังเครียดอยู่ซึ่งภายในงานเองนะคะทางด้านแฟนสาวคนใหม่ของ พีเคปิยวัฒน์ค่ะอย่างสาวมีเรียนนะคะเธอก็ยังได้มีการมานั่งให้กำลังใจกับการออกงานของ พีเคครั้งแรกในฐานะพิธีกรอีกด้วยคุณผู้ชมค่ะพร้อมกันนี้นะคะยังมีช็อตที่พี่ชายของ พีเคปิยวัฒน์ค่ะได้ไปขอถ่ายรูปนะคะกับมีเรียนคุณผู้ชมซึ่งก็คือช็อตดังกล่าวที่พวกเราเห็นกันนี้เลยนะคะซึ่งดูจากโมเมนต์เมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยดูท่าทีนะคะว่าทางด้านพี่ชายของ พีเคปิยวัฒน์เองก็น่าจะชื่นชอบนะคะสาวมีเรียนเป็นพิเศษเลยแหละคุณผู้ชมเพราะว่าดูจากช็อตเมื่อกี้ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังมีการพูดคุยกันอีกด้วยนะคะซึ่งหากย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านพี่ชายของ พีเคปิยวัฒน์เองเจ้าตัวก็เคยออกมาพูดไว้นะคะว่าจะไม่ขอยุ่งเรื่องของน้องชายแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพี่ชาย พีเคนะคะจะชื่นชอบคนนี้ซึ่งคุณผู้ชมคะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งช็อตสำคัญในวันนี้นะคะที่ทางด้าน พีเคปิยวัฒน์ได้ไปออกงานครั้งแรกหลังเจอกระแสดราม่าก็มีคนในครอบครัวนะคะมีพี่ชายรวมถึงหวานใจคนปัจจุบันสาวมีเรียนเนี่ยมาร่วมนั่งส่งกำลังใจให้กับ พีเคอย่างล้นหลามเห็นแล้วต้องบอกเลยแหละค่ะว่าอบอุ่นหัวใจแทน พีเคเป็นอย่างมากนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยทางด้านของ พีเคค่ะก็ยังได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมกับเผยอีกด้วยนะคะบอกว่าเรื่องส่วนตัวเนี่ยขอไม่พูดแล้วกันค่ะวันนี้เนี่ยมีมีเรียนและพี่ชายมาด้วยเขามาเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงนะคะเขามานั่งดูเป็นกำลังใจ ใครอยากจะคิดอะไรเนี่ยคิดเลยนะคะ พีเคก็บอกค่ะว่าตอนมีปัญหาเนี่ยรู้เลยว่าคนที่รักเราจริงเนี่ยมีใครบ้างค่ะ ถามว่าอยากขอโทษใครเป็นพิเศษไหม พีเคก็พูดนะคะ บอกว่าผมมาขอโทษไว้เยอะมากจนเลิกขอโทษแล้วครับ ซึ่งนี่นะคะก็คือบทสัมภาษณ์จากทางด้านฝั่งของ พีเค ที่ได้มีการออกมาพูดนะคะ ถึงสาวมีเรียนและพี่ชายว่าทั้งสองคนเนี่ยมาให้กำลังใจเจ้าตัวในวันนี้ค่ะ